ไปครับ
สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ครูเต้น้องของเรานะครับ
สวัสดีครับผม
กับน้องไนท์นะครับ จะแนะนำไปที่ร้านอะไรครับ
กาแฟครับร้านกาแฟสด ชื่อดังของแม่ฮ่องสอน
ชื่อร้านอะไรครับ
99 Street coffee ครับผม
9
ที่มาวันนี้คือเป็นสาขาแรกเลยนะครับ สาขาแรกเลย
ได้
ระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับ
มีรถครับ
ดูขวาดูซ้าย
ตามระวัง
ไปครับไปครับ99 Street coffee ครับ
ถ้าจะกินไม่หมดต้องหิ้วมาด้วย
เราห่อลากไปด้วยครับเราห่อลากไปด้วยครับ สวัสดีครับอันนี้เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้าน ผู้จัดการร้านครับผู้จัดการชื่อแอนนะครับพี่แอน พี่แอนสายทุกสายเลยสายดื่มแต่เน้นสายดื่มนะครับพี่แอน
แต่เน้นยกแก้วอย่างเดียวค่ะ
นี่ครับบรรยากาศร้าน ของพี่สั่งไว้
สั่งเลยกินรายการ
เอาอย่างดีค่ะ
สั่งเลย ดีครับ
เอาเลยสั่งยัง
เมนู
ได้ไหม
สั่งแล้วสั่งแล้วนี่เมนูอยู่ตรงนี้
สั่งเลยสั่งเลยจะเอา อันเนี้ย
ให้นะแก้วใหญ่นะแก้วใหญ่เป็นแค่20 บาท
จะได้
ไม่เสลียงเลย ถ้าดูหมดที่คงยอมอ่ะใส่เบียร์
แน่นอนรู้ทันเอาเมนูเนี้ยครับสองแก้วอันนี้อย่างครับ
ชาเย็นเจ้า
สอง
ชาเย็นสองแก้วใหญ่นะคะ
นี่
ครับ
ได้
ที่เหลือที่ไหนสั่งเลย
ชาเย็นแก้วใหญ่สอง
ไม่เอาเหรอเซฟนี่ เซฟ ที่ฉัน ลงข้างในหน่อย
ฝากร้านครับฝากร้านเลยครับฝากร้านดูบรรยากาศครับมาดูบรรยากาศในร้านเหรอ
สาขาสองคนไปได้นะเจ้า แวะได้นะเจ้า
มีสองสาขานะครับมีสองสาขา
เอาลาเต้เย็นครับ
นี่คือสาขาแรกเลยนะครับอยู่ถนนปางล้อนะครับปางล้อนิคมนะครับ
จำไม่ได้เจ้าแล้วนะคะ
เลยโลตัสนะฮะเลยโลตัสมานิดนึง
ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ
เฟซบุ๊กได้เลยครับพิมพ์ใน Facebook ได้เลย994 Coffee นี่ครับบาริสต้าน้องนุชครับน้องนุชน้องนุชดูด้านหลังไปก่อนนะ
แล้วเราลืมแนะนำครูเต้
ครับผมครับผม
เป็นดาว TikTok ด้วยนะครับติดตามได้เลยนะครับช่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องครูเต้ครับครูเต้2525ครับผม
ครับ
สั่งไว้นี่ร่วมทำบุญ อันนี้เป็นโครงการของเพื่อนที่เองแถวอยู่เชียงใหม่ นี่ครับร่วมทำบุญเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์
ลาเต้ค่ะ
อ๋อครับ เนี่ยชาทีหลังได้ก่อนนะระวังเลยครับ
นี่ฮะ นี่ ลาเต้นะครับ ร้านนี้จะมีเมนูเฉพาะของคุณเต้เลย
เด็กเลยนะคะ
สั่งจากคุณเต้ได้นะครับเมนู
เมนู
ถ้าบอกว่าลาเต้ฟูเต้เนี่ย
ลาเต้คูเต้โอ้
มันจะเป็นแบบ
สุกต่างหาก
กาแฟกับนมสดนิดเดียว
น้ำตาลไม่ต้อง
อย่างอื่นไม่เอาครับ
น้ำแข็ง
ไม่เอาครับ เพราะคุณได้กินเมนูพวกอเมริกาโน่ไม่ได้ กลืนยาก ไม่เหมือนไอ้พวกมีฟอง
เก๊กฮวยมีขายไหมครับ
ต้องรอบค่ำครับร้านนี้รอบค่ำครับรอบค่ำ
ขนมปัง
คุณเต้เป็นไรเดอร์ประจำโรงเรียน เปอร์เซ็นต์ค่อยไปคิดกันตอนสิ้นเดือนครับเป็นขวดเป็นป๋องก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ผู้จัดการร้านครับ
โอ้ เย็นครับ
นี่ไงแก้วแอน
เอองามมากเลยเนาะของอันนี้ละค่ะ
ครับ ลาเต้เหรอ
ดีอยู่นะเจ๊
ดีแก้วดีเลย
อืม
น้ำแข็งค่อยละลายใส่อะไรตรงนี้
มันใส่เดียวเลยเนาะไม่งั้นเนาะ
อ้าวได้แล้วครับ อันนี้เมนู
ชาเย็น
ชาเย็น
แต่ไม่เย็นชา
ชาเย็นนะครับอันนี้แก้วใหญ่นะครับ ของพี่เจมส์นะครับ แต่แก้วใหญ่นะครับแก้วใหญ่เพิ่ม20 บาท ทุกเมนูนะครับถ้าเป็นแก้วใหญ่เพิ่ม20 บาท